ครับ มื้อนี้นะครับ เรามากินข้าวแลงนะครับเนาะ เฮ็ดอาหารนะครับ นี่ครับ อันดับแรกนะครับ ข้าวใหม่นะครับ อันนี้ครับ นี่คือข้าวใหม่นะครับเนาะ โอ้ย ฮ้อนนะครับ ตำบักถั่วนะครับ ตำบักถั่วปลีนะครับ กินกับทอดปลาทูกับข้าวเหนียวใหม่ครับ อันนี้ครับ ข้าวเหนียวใหม่ฮ้อนๆ นะครับเนาะ ข้าวใหม่ครับ หอมๆ นะครับเนาะ ข้าวเหนียวนะครับ ใหม่ ข้าวเหนียวใหม่หอมๆ นี่ มาตำบักถั่วครับ อันนี้ครับ บักถั่วปลีนะครับเนาะ ได้ถั่วปลีนะครับ มาสดๆ นะครับ ไทบ้านเพิ่นเอามาขายให้นะครับเนาะ นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆ นะครับเนาะ แล้วก็ได้นี่ครับ มะกอกนะครับ มะกอกจากทุ่งนานะครับเนาะ หอมๆ นะครับเนาะ มะเขือเทศนะครับ บ่แม่นเขือเล่นครับ อันนี้มะเขือเทศหน่วยใหญ่เนาะ นะครับ มะนาวนะครับ หมากพริกนะครับเนาะ หมากพริก หมากพริกสวนนะครับ มาจากสวนนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ เอากระตำไปเบิดเลยนะครับเนาะ ทั้งแขว่นทั้งหน่วยนี่แหละครับ ตำก่อนนะครับ ครับ ครับ ตำครับ ตำพริกแหลกแล้วนะครับ บัดนี้ ปาดบักถั่วลงไปนะครับเนาะ มื้อนี้อยากกินนะครับ นะครับ อยากกินนะครับ ตอนใหญ่ๆ ไปเลยนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินนะครับเนาะ เฮาเฮ็ดกินของเฮา เฮามักแบบนี้นะครับ จัดไปนะครับ อาหารบ่มีเลือดเนาะครับเนาะ โอ้ย กระเด็นกระดอน ตำให้ละเอียดก่อนครับ แหลก บ่แหลกดอก ให้มันแตกครับ เนาะ ครับ พอแค่นี้นะครับเนาะ บัดนี้ก็จะใส่อันมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศแหน่นะครับ จักสี่ห้าหน่วยนะครับเนาะ พอดีได้มะเขือเทศมาตลาดนะครับ อันนี้ครับ ให้งามๆ นะครับเนาะ ใส่มะนาวจักหน่อยนะครับ บ่ใส่หลายดอกครับ เปียงเดียวพอครับ นี่ ปาดครึ่งพร้อมนะครับ นี่ อันนี้คือสำคัญนะครับเนาะ มะกอกนะครับ มะกอกนา มะกอกหวาน มะกอกหอมนะครับเนาะ ใส่เข้าไปนะครับ กระตุ้นความอยากนะครับ หอมกรุบกรอบนะครับ โอ้ หอมอีหลีนะครับ มะกอกอันนี้ครับ ครับ หอมคักครับ มะกอกครับ หอมอีหลีนะครับ ครับ หลังจากใส่มะกอกนะครับ อันนี้ละมาใส่อันน้ำปลาสักหน่อยนะครับ นี่ น้ำปลาสักหน่อยนะครับ ใส่หลายเค็มหลายนะครับ แล้วก็มาอันใส่อันปลาแดกนะครับ ปลาแดกกับปลาแดกสุกนะครับเนาะ นี่ครับ สองพอนะครับ มันเค็มแล้วบ่นะครับ ผงนัวสักหน่อยนะครับ ใส่หลายเจ็บคอนะครับ แซ่บอยู่แต่ว่า นะครับ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะครับ น้ำตาลทรายจักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ย หลายแล้วบ่ล่ะครับ นี่ผสมแล้วก็ตำนะครับ เข้ากันนะครับ โอ้ หอมครับ หอม หอมมากครับ หอมมาก ครับ นะครับเนาะ นี่ครับ ตำเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตาแซ่บบ่ครับ ซิมจักหน่อยก่อนครับ เยี่ยมครับ ลงที่ ใส่ บัดนี้ก็ละมาใส่จานนะครับเนาะ เรียกว่าใส่ถาดไปแล้วครับ นี่ใส่จานเนาะ นี่ฟังเสียงขูดครกโลดนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ แซ่บๆ นะครับ นี่ ยั่วๆ นะครับเนาะ หอมๆ ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ตำบักถั่วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เราไปทอดปลาทูนะครับ บัดนี้เนาะ อ่ะ เจอกันทอดปลาทูครับบัดนี้ นี่ครับ ทอดปลาทูนะครับ สองเข่งนะครับเนาะ ครับ กระทะน้อยนะครับเนาะ นี่ กระทะเล็ก ใส่ลงไปนะครับ น้ำมันนะครับ พอแล้ว อ๋อ พอแล้วครับ พอดีท่วมโตพอนะครับเนาะ เดี๋ยวรอให้ฮ้อนจักหน่อยก่อนครับ ครับ น้ำมันฮ้อนแล้วครับบัดนี้ ทอดปลาทูจักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ย โอ้ย นะครับ นี่ ปลาทูสักหน่อยนะครับ ครับ ครับ พริกครับ นี่ครับ โอ้ย หอมครับ หอม เออ หอมตาแซ่บคักครับ นี่ครับ ทอดปลาทู ครับ สุกแล้วครับ สุกแล้ว นี่ครับ ทอดปลาทูกับตำมะถั่ว